สปอยด่วนมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันสามสิบเก้า ศึกแห่งพลังผลปีศาจตื่น จบสิ้นสักทียุคสมัยเก่า สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้เป็นสปอยด่วนของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันสามสิบเก้า นะครับ แน่นอนตอนนี้เดือดเหมือนเคย ใครนะครับที่รอในการรับชมบอกเลยแหละครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอน แต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณนั้นนะครับจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปรับชมสปอยด่วนของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันสามสิบเก้า กันเลยดีกว่าโดยปกสีนะครับของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันสามสิบเก้า จะเป็นกลุ่มหมวกฟางนะครับที่กำลังมุ่งไปเพื่อผจญภัยนะครับในป่าแห่งหนึ่งส่วนมังงะในตอนนี้นะครับเริ่มต้นเลยเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าโมโมะเนี่ยที่กำลังทำภารกิจนะครับให้เกาะโอนิงะชิมะนั้นหล่นลงสู่นะครับนครหลวงบุปผาเหมือนกับว่าในตอนนี้เขาได้ยินเสียงใครบางคนกำลังเรียกเขาอยู่โดยในตอนนี้เขากำลังวุ่นอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ากำลังนะครับพยายามนะครับผลักนะครับหรือดันให้เกาะโอนิงะชิมะนั้นนะครับไม่สามารถล่วงหล่นนะครับลงสู่นครหลวงบุปผาได้ อันนี้เนี่ยน่าจะเดาไม่ยากนะครับว่าเป็นเสียงใครนะครับแต่ว่าโอเคเขายังไม่ได้เปิดเผยนะครับว่าเป็นเสียงใครแต่เชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้ว่าเป็นเสียงใครกันนะครับที่กำลังเรียกในตัวของโมโมะและเหตุการณ์ถูกตัดมาต่อเนื่องนะครับจากตอนจบตอนที่แล้วนะที่คิดกับลอนั้นกำลังต่อสู้กับบิ๊กมัมอยู่ซึ่งบิ๊กมัมเป็นฝ่ายที่เพลี่ยงพล้ำใช่ไหมแล้วก็ร่วงหล่นลงไป ซึ่งจากการโจมตีครั้งที่แล้วนะครับคิดกับลอเนี่ยสามารถสร้างความเสียหายขั้นสูงนะครับแก่บิ๊กมัมได้เลยนะครับทำให้กระดูกบางส่วนของบิ๊กมัมนั้นหักลงไปเลย เรียกได้ว่านะครับการโจมตีเนี่ยโคตรจะโหดเลยล่ะแต่ก็แน่นอนนะครับคนระดับแม่ใหญ่บิ๊กมัมนั้นนะครับเธอนั้นเนี่ยก็ต้องมีความพิเศษใส่ไข่กว่าปกติใช่ไหมเธอนั้นนะครับใช้ความสามารถของพลังผลปีศาจอย่างผลโซรุโซรุในการฟื้นฟูร่างกายของตนเองนะครับโอ้โหและนี่ใครจะไปล้มบิ๊กมัมได้เนี่ยเรียกได้ว่าบิ๊กมัมในตอนนี้นะครับก็ฟื้นฟูร่างกายของตนเองนะครับหลังจากที่ได้รับอาการบาดเจ็บค่อนข้างหนักลอเมื่อเห็นแบบนี้นะครับเห็นว่าท่าไม่ค่อยดีแล้วเขาจึงตัดสินใจนะครับที่จะใส่หมดตัวในการโจมตีเข้าใส่บิ๊กมัมนะครับด้วยพลังการโจมตีทั้งหมดของเขาซึ่งการโจมตีของลอในครั้งนี้เรียกได้ว่าโคตรจะรุนแรงเลยนะครับสามารถทำให้เกาะทั้งเกาะนั้นนะครับสั่นสะเทือนไปหมดเลยจากการโจมตีที่โคตรรุนแรงของลอซึ่งบิ๊กมัมที่ถูกโจมตีนะครับแทนที่เจ๊แกนั้นจะหวาดกลัวนะครับหรือนะครับหวั่นเกรงนะครับอาการโจมตีของลอเจ๊แกนั้นนะครับกลับไม่กลัวใดทั้งสิ้นเลยนะครับและเจ๊แกนั้นแทนที่จะไปสนใจลอใช่ไหมดันนะครับไปท้าทายในตัวของคิดอีกด้วยโดยบิ๊กมัมนั้นนะครับก็พูดตอกหน้าคิดเลยแหละครับว่านี่พวกแกคิดหรือไงว่าพวกแกนั้นจะเอาชนะฉันได้ฉันเนี่ยคือบิ๊กมัมเลยนะคิดเมื่อเห็นแบบนั้นนะครับจึงตัดสินใจในการโจมตีนะครับด้วยไม้ตายเด็ดของเขาโดยการที่เขานั้นนะครับโจมตีบิ๊กมัมด้วยปืนใหญ่พลังแม่เหล็กไฟฟ้าของตนโดยลอนะครับที่อยู่บริเวณนั้นก็เลยพูดแหละครับว่ามันจบสิ้นแล้วล่ะยุคสมัยของพวกแกน่ะเรียกได้ว่านะครับก่อนหน้าเนี่ยมันมีสปอยหลุดก่อนมานิดนึงแล้วเขาบอกว่าเฝ้ามองดูได้เลยนะครับว่าคิดนั้นนะครับจะโชว์เทพแน่ๆซึ่งแน่นอนนะครับไอ้ปืนใหญ่พลังแม่เหล็กนี้เนี่ยก็คงจะไม่ธรรมดานะครับไอ้พลังแม่เหล็กไฟฟ้านี้รอดูนะครับภาพเต็มๆได้เลยผมว่าไอ้เนี่ยพีคแน่นอนรอได้เลยแหละครับเราเชนคิดนั้นกับพลังผลปีศาจที่ตื่นนะครับแล้วก็รอพลังผลปีศาจที่ตื่นนะครับจะคว่ำในตัวของบิ๊กมัมก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นสปอยด่วนของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพั พันสามสิบเก้า นะครับเด็ดสมการรอคอยหรือเปล่านะครับก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยและเหมือนเดิมนะครับเมื่อมี spoil ด่วนๆแบบนี้เรานะครับก็จะมีนะครับในส่วนของถามตอบนะครับท้ายคลิปด้วยเป็นการพูดคุยและกันนะครับสำหรับคนในช่องของเรานะครับมาดูกันดีกว่าว่าอาทิตย์นี้จะมีความคิดเห็นไหนน่าสนใจกันบ้างเริ่มต้นที่ความคิดเห็นแรกนะครับของคุณไฮภาควาโนะนี้คงมีคนตายน้อยละมั้งมีทั้งมัลโก้มีชอปเปอร์มีลอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงงกับความคิดเห็นนี้นะครับคือมัลโก้ชอปเปอร์ลอยังไม่มีใครตายนะครับสำหรับภาควาโนะนี้แต่โดยส่วนตัวนะครับผมว่าเนี่ยจริงๆภาควาโนะเนี่ยมันควรมีตัวละครใหญ่ๆตายสักตัวหนึ่งนะครับเพื่อเป็น Impact นะครับสำหรับเรื่องเหมือนสงครามมารินฟอร์ดอย่างเงี้ยสงครามมารินฟอร์ดยิ่งใหญ่มากๆเลยแต่พอมีการตายของ เอส อย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้นะครับเป็นสงครามที่มันดู Impact ยิ่งใหญ่ของเรื่องนะครับแต่วาโนะผมดูทรงและไม่น่ามีคนตายนะครับเพราะคนที่เกือบจะตายอย่างคินเนมอนก็ยังสามารถรอดมาได้เลยจึงทำให้นะครับภาคนี้ดูแล้วน่าจะแบบว่าจบมาแบบสดใสเลยด้วยซ้ำมาต่อที่ความเห็นที่สองนะครับของคุณจะมาทูตตูดนมหมูแหมชื่อเท่จริงนะผมว่าปีศาจของหนวดขาวหมายถึงพลังผลปีศาจใช่ไหมหรือผลปีศาจของพลเอกฟูจิโทระสองผลนี้ด้วยสเกลพลังที่ใหญ่มันน่าจะเป็นสถานะที่ตื่นอยู่นานแล้วนะถึงอาจารย์โอดะยังไม่ confirm ก็เถอะก็มีความเป็นไปได้นะครับจริงๆแล้วพลังผลปีศาจหลายผลในเรื่องวันพีซเนี่ยมันก้ำกึ่งมากเลยว่ามันอาจจะตื่นแล้วก็ได้เพียงแค่ไม่เปิดเผยนะครับเช่นโรเกียของคุซันนาคาอินุอย่างเงี้ยได้ทำให้เกาะทั้งเกาะเนี่ยกลายเป็นน้ำแข็งกลายเป็นลาวาได้ผมว่ามันก็อาจจะตื่นก็ได้นะหรือแม้กระทั่งนะครับที่บอกมาในคลิปนี้อย่างของฟูจิโทระแล้วก็หนวดขาวนะครับก็มีสิทธิ์เหมือนกันเพียงแค่ว่าอาจารย์โอดานั้นไม่ได้เปิดเผยนะครับว่าพลังผลปีศาจของเขาตื่นหรือไม่แต่โอเคเราก็ต้องเอาตามข้อมูล official ในตอนนี้ก่อนนะครับว่ายังไม่ตื่นมาต่อที่ความเห็นต่อไปนะครับของคุณแหลมทองโมโมะคืออาวุธโบราณยูเรนัสที่สื่อสารกับสุนิชาเหมือนเจ้าหญิงชิราโฮชิที่สื่อสารกับเจ้าทะเลอ๋อก็มีความเป็นไปได้นะครับมีความเป็นไปได้เลยล่ะเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างชิราโฮชิเนี่ยก็สื่อสารกับเจ้าทะเลได้อย่างที่บอกไปใช่ไหมและที่เห็นว่าโมโมนั้นนะครับสื่อสารกับช้างสุนิชาได้เนี่ยจริงๆลูฟี่ก็สื่อสารได้นะแต่โมโมจะมีความพิเศษกว่านะครับก็คือออกคำสั่งช้างสุนิชาได้ด้วยนะครับเออมันก็เลยทำให้ถ้าประเด็นที่ว่าโมโมนั้นจะเป็นอาวุธโบราณอย่างยูเรนัสเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับเพียงแค่ว่าเรื่องนั้นจะไปในแนวทางนั้นหรือเปล่าซึ่งหากเป็นจริงๆนะครับผมก็รู้สึกเสียดายอย่างหนึ่งนะเพราะว่าโมโมเนี่ยโอเคมันดูแบบว่ามี Impact ต่อเรื่องใช่ไหมแต่ผมว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันดูแบบความยิ่งใหญ่อะความยิ่งใหญ่มันไม่เทียบเท่ากับชิราโฮชินะครับแต่โอเคได้ผมว่าโอเคเลยก็คือโอเคถ้าจะเป็นตัวละครตัวนี้นะครับแฟนคลับวันพีซนั้นก็คงจะไม่ขัดอะไรมาต่อที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับของคุณ Y Channel ยมทูตมาเพื่อมอบพลังให้โซโลครับดูจากชุดของโซโลสีดำและปราณดาบสีดำโซโลต้องมีพลังของปีศาจหรือยมทูตแน่นอนเนี่ยปราณดาบสีดำผมนึกว่าไอ้นี่ไอ้ดาบพิฆาตอสูรเลยนะมีปงมีปราณอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่ายมทูตเนี่ยจะมาทำไมนะแต่ผมว่าน่าจะมาในแง่ทดสอบจิตใจมากกว่าหรือมาในแง่ไม่ดี ส่วนเรื่องมาแล้วให้พลังโซโลนั้นมันก็ดูแปลกๆใช่ไหมเอาเคียวมาจะฟันโซโลนะครับให้พลังโซโลแต่โอเคผมว่าประเด็นนี้เนี่ยคงไม่นานหรอกในการเฉลยนะครับก็คือในภาควาโนะแน่ๆก็รอได้เลยแหละครับว่าโซโลนั้นจะหมู่จะจ่านะครับจะรอดหรือเปล่ามาต่อที่ความเห็นต่อไปนะครับของคุณณัฐพลรอตั้งนานคิดว่าตอนนี้จะพลิกซะหน่อยว่าผลปีศาจนั้นคืออะไรแต่ดันไม่มีอะไรเลยหมายถึงเกี่ยวกับผลปีศาจในตำนานใช่ไหมที่มีการปูไว้ก่อนหน้านี้อันนี้ผมว่าไม่แปลกนะเพราะว่าวันพีซมันชอบหยอดอะไรมาแบบเนี้ยพอหยอดเสร็จปั๊บก็ยังไม่ได้เฉลยเลยถึงแม้ว่ามันควรจะเฉลยในภาคนั้นๆซึ่งเราต้องรอดูเลยครับแต่ผมว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันต้องเฉลยในภาคนี้อยู่แล้วเพียงแค่ว่านะครับเนื้อเรื่องจะตัดไปนะครับในส่วนตรงนั้นตอนไหนเพราะว่าภาควาโนะถ้าสังเกตดีๆนะเนื้อเรื่องเนี่ยจะตัดฉับไปมามากๆเลยนะครับจะไม่ได้แบบว่าเล่นไปคนคนนึงก่อนแล้วค่อยไปอีกคนนึงจึงทำให้เนื้อเรื่องนั้นบางทีมันก็ดูหงุดหงิดอย่างเงี้ยแหละมันเอ้ยเรื่องนี้ยังไม่ทันเคลียร์อะไรไปเพิ่มเรื่องใหม่มาอีกแล้วอะไรแบบนี้มาต่อที่ความคิดต่อไปนะครับของคุณ ที วี เอส เอ็กซ์ เอ็กซ์ วี ซี พี่ครับขอข่าวล่าสุดของแชงคูดหน่อยครับก็เดี๋ยวจะมี movie นะครับสำหรับ movie ของแชงคูดโดยตรงเลยส่วนในอนิเมะเนี่ยหรือว่ามังงะนะครับก็ล่าสุดก็ไปหาผู้เฒ่าโกโรเซคีบอีแตะไปที่เหลือก็ยังไม่ได้มีข่าวอะไรเลยนะครับเกี่ยวกับแชงคูดมาต่อที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับของคุณฮาซานูดีนยมทูตน่าจะเป็นบลูคที่แต่งตัวแล้วโผล่น่าจะโผล่นะมาช่วยโซโลถ้าแบบนั้นจะฮามากเลยนะครับโซโลเราหลอนยานะครับก็คือหลอนยารักษานะครับหรือว่าเจ็บหนักจนหลอนนะครับเห็นบลูคนะครับกลายเป็นแบบว่าปีศาจยมทูตนะครับจะมาปลิดชีวิตตนเองตรงๆนะผมไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะเพราะผมรู้สึกว่ามันฮาเกินไปอะฮาแบบว่าไม่ค่อยมีเหตุผลสักเท่าไหร่นะครับแหมพี่แกภาพจะหลอนอะไรขนาดนั้นมาต่อที่ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับของคุณอามาต้า อ่าโซโลตายผมเลิกดูวันพีซอ่ะไม่ต้องกลัวครับคุณไม่มีวันได้เลิกดูวันพีซแน่นอนเพราะว่าตัวละครอย่างโซโลนั้นผมเชื่อว่าไม่ตายนะครับเป็นตัวหลักของเรื่องยังไงนะครับอาจารย์โอดะไม่ใจร้ายแน่นอนนะครับให้เขียนตัวละครตัวนี้เนี่ยต้องมาตายอะไรนะครับเพราะว่าโอ้โหมันก็ตัวหลักอะเนาะโซโลตายผมนึกไม่ออกเลยนะครับยังไงรอดแน่นอนก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นสปอยด่วนของมังงะวันพีซในตอนที่ หนึ่งพันสามสิบเก้า นะครับและเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างครับชื่นชอบหรือเปล่าลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยและเหมือนเดิมนะครับอยากจะรับชมอะไรเนี่ยเกี่ยวกับประเด็นวันพีซก็ได้นะครับเดี๋ยวทำคลิปเสริมมาให้และแน่นอนนะครับเดี๋ยวสปอยยาวคงจะมาอีกสองวันนะครับแล้วก็ตัวเต็มก็คงจะมาช่วงวันเสาร์นะครับก็รอในการรับชมได้เลยและเหมือนเดิมหากใครนะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ